กินไหม ได้ไปเลย
กินพี่
ได้ไปเลย
เอา มาเริ่มเบอร์ มาเริ่มเบอร์นี้
นี่เราบ้านนะ <laughs> เรามาน้อยนี่
อ่านเริ่มที่กรุงเทพวันนี้
ตามมาตามมาตามไปลูกตายอยู่ว่ามาไหนเบ่ย
ฮะ
ลูกดวงไปไหนวะจะเราว่าเป็นงานมาอะไร ลูกดวงไปหาหมู
โอม นี่แหละที่เบอร์อ่านเริ่มที่กรุงเทพ หืม
มาที่สนามบินดอนเมือง ฟังเลยสนุก
สนามบินอโย สนามบินใต้ธรรมอากาศ สนามตุปาเตมี สนามตุปาเตมีฐานทัพอากาศ สนามฟุตบอลเลย
อืม
สนามฟุตบอลกอง ใต้ทัพอากาศกองทัพอากาศก็เรียกว่าสนามตุปาเตมี อันแรกมาถึงแล้วนะ
อืม
อันเลย
ตึงเลย
ถึงแล้วนะ
เนี่ยเรากินหมูกระทะกรุงเทพแล้วดิ
แต่ว่าก็ยังงานเมื่อนานเริ่มมารอมาเลย
อืม
แล้ววันมากินได้นั้น
กินหมูกระทะ
มุกตานะเบอร์นี้ไม่กินหรอกคอนะ
กินหมูกระทะ กินหมูกระทะเลยวันนี้
โอ้
วันนี้กินหมูกระทะแล้ว
ร่อยจริงร่อยจริง บ้านยังนะ
อืม
ตัวไก่ลาว
หมูกระทะ
ไก่โรเบอร์
ได้รูป
ว้า
มางานน้ำมูกมางาน
กินหมูกระทะเป็นกินด้วย
ร่อยจริง
ไอ้ลูกดวงแน่หน้าตีลูกดูไอ้ลูกดวงหน้าตี
ไม่ว่า เอาได้ลูกดวงลาวได้ลูกดวงได้ลูกดวง
เออ ตายตาย
ถ่ายลูกดวงถ่ายลูกดวง
ตาย
ผู้กองดวงนำโชคนะครับดาราช่องเจ็ดคนนี้
สงสัยแม่จะติดต่อผู้สาวให้ทุกดวง
อะไรนะ อะไรนะ
แม่จะติดต่อลูกสาวให้โอ้ยติดต่อจ้าให้เหรอติดต่อผู้สาวให้ลูกดวงแล้ว
ได้ติดต่อจ้าให้
ผู้ใดคือจ้า
เนี่ยบัก
วันนี้ลูกป้ามากินหมูกระทะเลยนะว้า
จ้าให้
ร้อยนัด
กินหมูมั้บ่กินหมูเพิ่นดวงบ่มักหรอกอิสระ อยู่โดนๆได้นะมันเสียบ่แม่นว่า
กินหมูกระทะ
ว้า ร้อยนัดนะ
มา
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
มาแล้วเจ๊กินหมูกระทะ
มันนวลมันนวล
อืม
มาแต่จริง
มาเว้นเนอเว้นเนอเว้นเนอเด้นี่
น้ำจิ้มว่าน้ำจิ้มป้านไหม ป้านนะ
โดย
ยังกับพี่น้อง ร้อยจังหวะร้อย มา อ่านแต่นี้ก็เมื่อกับอ่านเรื่องบ้านเรานี่ครับพี่น้อง แต่ไกลกันแล้ว คนหมากนี่ดึด โอเคเอาพี่น้องเอา ยัง เบื่อนี่กินหมูสักทีนะ
อืม
เอา
มันบ่ฮ้อนเลยเนาะ